รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
โป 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 โอ้ มานี่ โอ้ โหทำไมแกไม่ติดเบรกเนี่ยอืมนี่
เออ อะไรคะ
ฉันบอกได้เลยนะว่าตอนนี้ฉันมีเรื่องเมา
เอาแล้วนี่วางไม่ได้นะวันๆขาเมาจริงๆ
แกรู้ไหมเจ้านายของเรานะมีกิ๊ก
จริงปะเนี่ย
อย่าเอ็ดไปนะ
เออจริงปะเนี่ย
จริงๆเจ้านายเรานะมีกิ๊กเบาๆสิ
จริงปะเนี่ย
จริงๆมีอีกแล้ว
มีอีกแล้วเหรอ อุ้ยเบาๆเหรอ
เออเบาๆสิ
หนูว่าเบาพี่อะไม่เบาเลย ยิ่งพูดยิ่งดังเป็นอะไรเนี่ย
ฉันตื่นเต้นอะ
จริงเนี่ย
เฮ้ยแล้วกิ๊กของแกน่ะเป็นดาราด้วย
ตายแล้วเปลี่ยนบ่อยไม่เว้นวันเลย
อืม
พี่
บอเฮ้ย
นี่อย่าเก็บจะบอกไว้
เอออย่าไปบอกใครล่ะ
นี่ข้อมูลที่จริงไหมเนี่ย
เออจะอุ๊ยเดี๋ยวปู
อะไร
เฮ้ยฝนตกแล้ววะฮะ
ฝนตกบ้านอะไรอยู่ในออฟฟิศ
เอ้ย
น่าจะเป็นน้ำแอร์
แอร์รั่วเหรอ
แง่
เฮ้ย
แม่มีแอร์ด้วย
ฮะ
ลุงนวล
ลุงนวล
เออ
สึกไปแล้วเหรอเนี่ย
เอา พอสละผ้าเหลืองก็ฟันร่วง
อะไรอ่ะ
สละผ้าเหลืองก็ฟันร่วงคืออะไรคะ
ศึกหรอ
อุ้ยสึกเหรอ
แปลงมาจากทหารผ่านศึก
อ๋อไปบวชมามีเวลาคิดมุก
อ๋อ กลัวมุกซ้ำนี่เอาดีๆลุงนวลไปบวชมาเนี่ยได้อะไรมาบ้างฮะ
อะ ก็ได้ศีลห้ามาน่ะสิ
โอ้ย
ปานาเขาห้ามฆ่าสัตว์ถ้าฆ่านอกวัดแล้วก็ไม่เป็นไร
แฮ่
อทินนาเขาห้ามลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขาหลับแล้วก็ไม่เป็นไร
แฮ่
มุสาแล้วเขาห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จแล้วก็ไม่เป็นไร
แฮ่
กาเมแล้วเขาห้ามเล่นชู้หัวเขาไม่อยู่ เข้าไป
ตายแล้วลูกนวล
โอ้ มุกก็เก่าลุงก็แก่
เอา
สมัยนี้มันยุคโซเชียลแล้วลง TikTok กันแล้วมาเล่นมุกแบบนี้ไม่มีใครกดไลค์กดแชร์หรอกค่ะ
เอา
เอาอีกแล้ว
กาเมเขาก็เล่นอย่างนี้แหละศีลห้าเล่นยังไง
ไม่ใช่สิ มันต้องเล่นแบบยุคไฮเทคนี่เลยค่ะ
เออมันยังไง
อ่ะลองสิลองสิ
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดเราก็ตบ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ถ้าเขาหลับเราก็หยิบ ข้อสามห้ามเป็นชู้ถ้าผัวไม่รู้เราค่อยมีกิ๊ก ข้อสี่ห้ามพูดปดถ้าเราตดก็บอกว่าเปล่า
อ่า
ข้อห้าห้ามดื่มเหล้าถ้าไม่เมาก็เอาอีกขวด
อ่า เดี๋ยวทำไมไม่คล้องจองกันเลยสักข้อเลยล่ะ มันอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะความสะอาดให้ทั่วเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะเราจะมีลูกค้ามาเนาะ
แต่เจ้านายนะจริงๆเลยอ่ะ
อ้าวสวัสดีครับท่าน
เออท่านไหนอะ
ท่านไหนนะ
อ้าว สวัสดีค่ะท่านไม่ใช่ประธานบริษัทหรอครับ
เออเออผมประธานพระป่าครับ
อ่า
อดีตอดีต
ไม่ใช่ประธานอันนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ลุงนวลค่ะ
คือผมเนี่ยต้องการมาบริษัทนี้เพื่อมาหาคู่ครับ
อ้าวมาถูกที่แล้วคุณพี่ค่ะ
จะมาหาคู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อายุปูนนี้ไปหาบ้านพักคนชราก่อนไหมคะ
อุ้ยตายตายอย่าคนนี้ปากดีมานี่นี่มาใกล้ๆ
ได้รางวัล
แหม นี่ ทักลูกค้าแบบนี้มันถูกต้องไหมครับถ้าอย่างนี้ผมต้องร้องเพลงด่าคุณแล้วแหละ
อุ้ยร้องเพลงด่า
อ่าเดี๋ยวต้องร้องเพลงด่าอ้าวมีพอดีเลยนี่
ใครเอาไปวาง
อะไร
ขำขัน
ขันไหนนี่ถ้วยบ้าปะเนี่ย
อุ้ยเขาเรียกถ้วยเหรอ
อันนี้ถ้วยคุณนี่เล่นมั่วไปหมดเลย
เอาตอนซ้อมบอกจะหยิบขันมา
นี่เคยเห็นตลกเขาเล่นกันไหม
ยังไงอะคะ
เดี๋ยวผมจะร้องคุณทำดนตรี
ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นเพลงตลก
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะจัดเลยฮะตามดนตรีมา
แต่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 
เดี๋ยวนี่มันอะไรเพลงอะไรของคุณเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็ให้ทำดนตรีไงคะ
เคยดูตลกเขาเล่นกันไหม
เคยดูค่ะ
ตลกอ่ะ
เพลงฝนเดือนหกเขาเล่นกันมาเยอะแยะ ไม่เคยดูไงเอางี้ถ้าคุณทำให้เป็นเอางี้เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันผมทำดนตรีให้ดูเอาถือไว้ <coughs> ฟัง
ค่ะ
มันขึ้นอย่างนี้นะแล้วจำด้วย
ได้ค่ะ
แต่แดแดด แต่แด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 
โอ้โห
แต่แดแด แต่แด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  แต่แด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  อย่างเข้าเลือดโอ้ย
นี่ขนาดขนาดผ่านวิก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีกดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่เท่าไหร่ แล้วมามาลงที่ได้ไงเนี่ย บ้าปะเนี่ยมานี่
จะยื่นแก้วมาให้ฉันทำไม
เล่นไม่เป็น
เห็นอุปกรณ์มา
นี่ยังไงผมจะได้เจอเจ้าของบริษัทไหมเนี่ย
คุยเลยค่ะ
ได้ค่ะก็คือรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวเขาเจ้าของบริษัทเขาจะมาแล้วค่ะ
แล้วผมต้องรอตรงไหนอ่ะ
คุณพี่เชิญนั่งก่อนค่ะ คนนี้เหรอ
โอ้
อ่ะ
ทำความเคารพคุณสยุมภู
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาโลซาโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา โลซา
เดี๋ยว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 นี่เพลงทำความเคารพอะไรเนี่ยฮะร้องเพลงนี้แล้วใครจะมาเคารพผมล่ะครับ
แล้วท่านประธานล่ะคะ
ทำไม
ทำตัวให้น่าเคารพหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้พูดอย่างที่คิดระวังจะตกงาน
ได้ตกงานแน่ เพราะว่าวันนี้นะผมจะแนะนำให้พวกคุณรู้จักกับ นักธุรการคนใหม่ของผม แนะนำตัวเลยครับ เฮ้ย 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 เอ้าเฮ้ย เฮ้ย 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 เลยเลยเลย
เอาเอา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ ไป เฮ้ย มานี่ลงมานี่มานี่ทางนี้ นี่ อืมอ่ะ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 
โอ้ย นี่ทานโทษคุณครับ
ฮะ
ผมจะมาหาคู่นะครับนี่ให้ผมมาดูอะไรตลกโปกฮาอะไรตรงนี้ครับ
อ้าวก็นี่แหละครับจะมาหาคู่ให้ว่าแต่คุณเป็น ลูกใครเหล่าเต้าแล้วมาจากเด้าแดนใด
อ่า
คุณเป็นใครครับ
ชื่อผมชื่อธนูครับ
ฮะ
ชื่อธนูแต่ชื่อเต็มของผมธนูทวยคงควรคอยครับ
โอ้ชื่อคุณนี่เมาแล้วเรียกยากนะ
นี่ธรรมดาค่ะ
อันนี้ธรรมดา
ของริวกิวก็มีชื่อเต็มค่ะ
มีชื่อเต็มบอกเข้าไปแต่ที่สำคัญเอาให้ฮากว่ามันนะ
นี่เลย
อ่า
ชื่อเต็มๆของริวกิวนะคะ เข้มนารีเฟี้ยวฟ้าวคิกคิกสารนังเจอหมีให้แกล้งตายเจอผู้ชายให้แกล้งเมา หลายใจเราไม่ชอบแต่หลายไอ้ขอบคุณ
ได้ยินชัดเจนกันแล้วก็งั้นก็ขออีกสักครั้งที่ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้
มันยาวพ้น
แม่นแล้ว
นี่ยังไงแล้วสุดแล้วคุณจะมาต้อนรับผมไหมเนี่ยฮะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะต้อนรับคุณ คุณจะมาหาคู่กับบริษัทนี้
ถูกต้องครับ
ฟันฟันฟันจำกัด
นะ
คุณไม่ผิดหวังแน่นอนและคู่ที่ผมจัดไว้ให้ตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่าที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ๊ะพนักงานบริษัทของผมนำกาแฟลาเต้มาให้คุณยัง
ลาเต้มีกาแฟให้ทานด้วยเหรอครับ
หรือคุณจะกินคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
หรือจะเอาเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่คุณเป็นอะไรก็ตอบคุณชื่อ
เอาแล้วเอาแล้วต๋องเอาแล้ว เอางี้ตอนนี้ผมจัดหาคู่ไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ผมต้องถูกใจด้วยนะ
ถูกใจคุณแน่นอนไปพบกับเขาเลยคุณแตงโม
ครับผม นี่คนนี้ค่ะ
แนะนำเป็นสาวใหญ่ค่ะ น่ารักด้วย
เออทานโทษ
ครับ
อ่าผมมาหาคู่เอาไปทำเมียนะไม่ได้มาหาแม่บ้านนะครับ
ไม่ถูกใจเหรอครับ
ก็
แตงโมค่ะ
ที่ผมบอกคุณก่อนเลยนะที่ผมมาหาคู่เนี่ยสิ่งสำคัญเลยผมไม่เน้นหน้าตา นะฮะรูปร่างหน้าตาไม่ต้องไม่จำเป็นผมเน้นคนตลกผมชอบผู้หญิงตลก
เตรียมฮากันได้เลยค่ะเตรียมเตรียมฮากันได้เลยค่ะ
ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
โอ้ยสบายมาก อย่างมะม่วง mango
เดี๋ยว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 นี่นี่แล้ว buffalo อะไรงี้ป่ะ คุณไปมันมุกเก่าเอามุกที่มันใหม่ๆอย่างนี้หน่อยดิเอาแบบใหม่ๆอะ
มุกนี้ฮาค่ะ
แน่นอน
ให้แต่ละคนเอ่ยชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือค่ะ
อ่
คนแรก
สระบุรี
อ้าวเราต่อเลยซาซาริงซาริงบุรีรอเรือเยอะๆเยอะๆแล้วมันจะฮาซาริง
เดี๋ยวขอประทานโทษนะฮะคุณธนูทวยคงควรคอย
ครับ
นี่คุณจะมาหาคู่หรือว่าจะมาหาตลกคาเฟ่ไปเล่นงานฮะ
ก็บอกแล้วไงผมอยากได้ผู้หญิงตลกแต่ไม่ใช่มุกแบบพวกนี้ครับอยากได้ได้มุกที่มันแบบสนุกสนานกว่านี้
แล้วคุณเล่นไปรู้มุกเขาก่อนแบบนี้มันจะสนุกได้ยังไงล่ะครับ
เอามุกที่ไม่รู้สิครับ
คุณอย่าทำตัวรู้มากสิครับ
ใช่
แบบนี้ว่าเขาหมดอนาคตที่คุณเอางี้เดี๋ยวตอนนี้คุณไม่ชอบแบบนี้
ไม่ชอบแบบนี้
เดี๋ยวจัดแบบตลกตลกไปอีกหนึ่งชุด
เอาฮากว่านี้
เดี๋ยวผมจะให้น้อง
ริวกิว
ริวกิวไปปู
อ้าวต่อไปจะเป็นมุกร้องเพลงนะคะอ้าวยืนเรียงกันค่ะยืนอ่ะหนึ่ง
จัดแถว
สองจัด
ยืนยืน
อ่ะลุงนวลลุงนวลมาด้วย
ลุงนวลด้วย
ลุงนวล
อีฉันด้วยไหมคะ
จัดแถวจัดแถวหนึ่งสองสามสี่
อ้าว
คุณลุกขึ้นมาสิคะ
คุณธนูทวย
ใครผม
เขาเรียก
คุณนะคะคุณธนู
ทำไมผมต้องไปเรียกเขาด้วย
อ้าวคุณคุณจะได้รู้ไงว่าคนไหนตลกถูกใจคุณไง
เออต้องร่วมเล่นด้วยครับ
ได้ครับ
นี่บอกตรงๆนะทั้งสี่ห้าคนที่ยืนเนี่ยนะแค่ชุดคุณก็ตลกแล้ว
อะไรฮะนี่ผมเด็กแนวเนี่ย
แนวไหนฮะ
แนวหน้าครับ
เด็กไฟแดง
เร็วไปอ่ะ
จัดไป
เร็วไม่ทัน
อ่ะพอแล้วนะ
ทำอะไรคะ
เราจะร้องเพลงค่ะ
เพลงอะไรดี
มันยกร่องถ้าไม่เจาะไปที่ใครคนนั้นต้องร้องเพลงทันที
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะอ่ะ music มา
โอ้โหคนนี้ปูก็ขำแล้วคนนี้ตลกอ่ะงั้นผมเอาคนนี้เอาคนนี้เลยเอาคนนี้เลย
เอาคนไหน
เอาคนนี้
จะบ้าเหรอ ไม่ได้
ทำไมฮะ
คุณเอาไปแล้วพวกผมใครอ่ะพวกผมจะเอาธุรการคนไหนล่ะ
อ๋อ
คุณไม่ใช่เลือกคนนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอฮะ
เขากำลังเพลินอยู่
แล้วเขาจะจิ้มตอนไหนคะเนี่ย
อ่ะเพลินค่ะเพลินค่ะอันจริงๆแล้วนะอ่ะ music
มันยกรอง ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะมัน
คุณ นี่ คุณคุณงงอะไรอ่ะ
ไม่ได้งงครับ
แล้วไม่งงแล้วทำไมแบบมาถามให้ทำไมว่าใครล่ะใครล่ะ
ไม่ร้องอ่ะ
เออ
ทำไมไม่ร้องนี่คือฉันอธิบายแล้วไงว่าทำไมจับปุ๊บ
ไม่อยู่นี่
ร้องปั๊บ
ทำไมจับปั๊บ
ร้องปุ๊บ
เออก็เข้าใจนี่
แล้วทำไมไม่ร้องล่ะ
นี่เขารออยู่เขาวอร์มเสียงเห็นไหมเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้เสียนะ
อ่าไม่ไม่ไม่
เขาจิ้มปั๊บก็ร้องเลย
จิ้มปั๊บร้องเลยนะ
อ่าขออีกทีลูกขออีกที
ครับ โทษโทษครับขออีกรอบขออีกรอบ
เออ
เอออย่าถามเลยนะอ่า
ดนตรีมา อ้าว
มันยกรอง ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครละใครละ
เฮ้ย อะไรของคุณอีกเนี่ย ไหนไหนบอกว่าเข้าใจนี่มันเสียเวลานะอ่ะฉันบอกแล้วไงอธิบายแล้วว่าทำไมจับปุ๊บ
ลองปั๊บ
ทำไมจับปั๊บ
ลองปุ๊บ
ทำไมจับปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ลองปั๊บลองลองปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถามเขาที่ทำไมไม่ร้องไงจะถาม
เออ ดูมา
ทำไมคุณไม่ร้องเออคุณถามทำไมว่าใครล่ะใครล่ะ
ทำไมใครล่ะ คุณแล้ว
เออ
ผมอ่ะ
เออเขาเขาจิ้มนู่นก็ร้องจิ้มนี่ก็ร้องพอจิ้มแกแกก็ต้องร้อง
เออ
เกลียดจริงเลยไอ้พวกจิ้มไม่ร้องเนี่ย
อืม
แล้วร้องไงอ่ะร้องได้ไหม
มัน มันไม่มีใครล่ะ
ร้องได้สิ
ไม่มีใครล่า
เฮ้ย
เอางั้นแกไปร้อง
มามามา
อะไรเพลงนี้ไม่มีใครล่าเหรอ
คุณคุณแตงโมร้องได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดูเขา
ไอทีดนตรีมาเลยค่ะ
โอเคนะคะ
ดูเขาด้วยดูเขา
ไม่ต้องถามนะ
ครับ
มันยกรอง
อ่า
ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออเออเออ
ปั๊ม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 
มันน้อยใจน้อยใจ
โอ๊
ปั๊มปั๊มปั๊ม
นี่
ย
เฮ้ย
นี่
ขนาดขนาดทำท่าจะเพี้ยนด้วย
เออ
เพลงนี้มีมีเออเอยด้วย เอ้าถ้ามีเออเอยตรงนี้ร้องได้เออเออเออเอย
เออเออเอย
อ๋อดีได้ได้ได้
มันน้อยใจน้อยใจแต่ไม่เพี้ยนแบบเมื่อกี้นะน้อยใจน้อยใจ
เออ
ถ้าอย่างนี้ผมร้องได้นะ
อ่า
เอาร้องได้ก็ไปนู่นเลย
อ่างั้นครับเปลี่ยนที่ฮะพี่พี่
เอ๊ะ
โอเคนะร้องได้นะ
ร้องนะ
อีกทีนะร้อง
ขออีกรอบ
ได้
จ่อปุ๊บนี่นี่จ่อปุ๊บเนี่ยมาถามเขา
ร้องได้ชัวร์นะ
ชัวร์ฮะเที่ยวนี้ชัวร์เลย
อ่าถ้าไม่จับปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ถ้าไม่จับปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ถ้าไม่จับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ปั๊บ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 ปุ๊บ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 
นี่
เออ
ตัดโจ๊กกันเลย อีกทีดนตรีค่ะ
เอานะ มา
มันยกรอง ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนแล้วทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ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 
เฮ้ยได้อ่ะ
มันน้อยใจน้อย ใจ ใครล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอยู่นู้นเฮ้ยอยู่นู้นไอ้หนูไอ้หนูนู่นไอ้ นู่นอยู่ตรงนู้น
ตัวนี้
หลับหูหลับตาตี
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เพลงนี้ไม่มีใครล่ะ
ไม่มีไง
ไม่มีแน่นะๆร้องได้ไหม
ไม่มีจริง ร้องได้สิ
อ่ะถ้าร้องได้ไปเข้าแถว
มาเลย
ต่อมาเอง
พี่ต่อเป็นเหรอ
อ้าวคนบ้าเลยต่อไม้ไม่เป็นแค่ต่อแค่นี้บ้ามันเนี่ย เดี๋ยวจะจ่อนะแล้วจะเกิดมีใครมีใครล่ะตีแตกเลยก่อน
หัวแตก
เดี๋ยวตีหัวแตกเลย เดี๋ยวตัวดนตรีมา
มันยกรอง ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ
พาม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 
น้อยใจน้อยใจ
อ่าพามพามพาม
มันน้อยใจน้อยใจ
เอ้า
มันน้อยใจน้อยใจ มันน้อยใจน้อยใจ
เฮ้ย มัวแต่น้อยใจอยู่นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
คนเขารอให้รางวัลอยู่
จริงเหรอ
อ้าว
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตีเขาทำไมล่ะ
ต้องถามว่าใครล่าที่
อ้าวพูดทำไม ใครล่ะ ใครล่ะ
ห้ามพูด โอ้
เชิญคุณแตงโมทางนี้เลยครับ
โอ้ย
แสดงว่าคุณแตงโมได้คู่แล้ว เป็นคนที่ตลกคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นคุณธนูทวยคงควรคอยพร้อมกับคุณแตงโมลูกโตใบใหญ่เป็นเนื้อคู่กันแล้วครับเชิญครับ
เดี๋ยวข้าคุณสยุมภู ถามแตงโมหรือยังว่าแตงโมชอบผู้ชายแบบไหน
อ้าวก็ชอบแบบตลกอย่างคุณธนูทวยนี่ไง
ไม่ใช่สเปค
ไม่ใช่สเปคคุณเหรอครับ
ฮะ
แล้วสเปคคุณเนี่ยเป็นแบบไหนล่ะครับ
ก็ อย่างคุณสยุมภูไงคะ
ตาย นี่นี่ถูกถูกปากนี่ออกไปเลยออกไปเลยนี่ที่ฉันมาจริงๆแล้วเนี่ยที่ฉันมาหาคู่ฉันนี่แหละต้องการอยากได้คุณสยุมภูเป็นผัวค่ะ หนูเป็นลิเกค่ะ
เป็น
เออค่ะ
หยุดเศร้าเลยนะเศร้าเลยนะ
เศร้าไหนล่ะอย่าเอาเขาเนี่ยไม่เศร้า
เศร้าเศร้าหมายความว่าหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยภาษาอีสาน
แม่นเศร้าเว้าเลยเศร้าเว้าเลย
ใครใครจะว่าว
หมายถึงว่า
หยุดพูดหยุดพูด
เอาจังสิของคอยห้ามผู้ใดแตะโตเข้าใจบ่ไม่งั้นสิโดน
แกน่ะหุบปากเลยนะ
ทำไม
เดี๋ยวฉันน่ะจะยอมตัวพีกลายไปเป็นเมียคุณสยุมภูแล้วเดี๋ยวกลับมา จะเรียกความเป็นผัวให้
เอาทำไมได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อได้สองอย่างแต่เน้นอย่างนี้
เฮ้ยยังไง
อะไร
เฮ้ย ยังไงอะ
พี่ดู
น้ำพริกใส่ไปในนี้อ้าว
เป็นไงพี่
กลิ่นอลังการมากเลยค่ะ
นี่
เอ๊ะตรงนี้คุณแม่คุณมันปิดตาซะไปหรือเปล่าคะ
แม่ไม่ได้ปิดตาค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้ไม่นะ
เจ๊กดควันขโมงเลย
ดูเห็นเจ๊กดกดกด
จะไต่จะไต่ให้มันท่านิด